สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหลี่ยมขอบโต๊ะบอร์ดเกม รายการที่จะวัดเล่ห์วัดเหลี่ยมวัดคมด้วยการเล่นบอร์ดเกมนะครับ ซึ่งในวันนี้เราอยู่ที่สถานที่ The Moon 1971 Cafe ครับ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากสำหรับพวกเรานะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขกพิเศษ 2 ท่านครับ แนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะน้อง ดาวข้อฟ้า
และอีกท่านของเราเหรอครับ
สวัสดีครับเจอานะคะหรือไม่ได้ชื่อฟาลั่นครับปัง
ก็จะมีแขกรับเชิญของเรานะครับ และคนที่เราจะมาเล่นในรอบนี้ครับ มีชื่ออะไรบ้างครับ
สวัสดีครับอัพครับ
สวัสดีค่ะอันค่ะ
สวัสดีครับกราฟิกครับ
สวัสดีครับการครับ
สวัสดีครับบาสครับ
และผมนะครับเบนซ์นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Werewolf กันนะครับ แขกรับเชิญของเราเคยเล่นมาไหมครับ
เคยเล่น หนูเป็นคนไม่โกหกใครแล้ว
จริงไหมครับ
ใจ
อาจจะไม่จริงดูจากเสื้อได้เลย
ซึ่ง เราไปดูกติกากันครับ
กติกาเกม Werewolf ผู้เล่นจะแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งสีแดงคือฝั่งของหมาป่า ส่วนฝั่งสีน้ำเงินคือฝั่งของชาวบ้าน โดยชาวบ้านจะต้องกำจัดฝั่งหมาป่าให้หมดจึงจะชนะ ส่วนฝั่งหมาป่าต้องกำจัดฝั่งชาวบ้านให้หมด หรือเหลือเท่าจำนวนฝ่ายตัวเองถึงจะชนะ
โอ้ยกติกาของเราโอ้โหต้องบอกเลยว่าโลในรอบนี้คือแบบ
ยาก
สุดแน่นอนครับ
ยาก
ซึ่งจะเป็นยังไง เราไปเริ่มเกมแรกกันเลยครับ
อุ้ยชนะชัวร์ตานี้ฉันมั่นใจละ
แสดงว่าเป็นหมาป่าใช่ไหมฆ่าคนเก่ง
อาจจะเป็นก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้
เล็กน้องเขาไว้แล้ว
เช็คลงครับหลับตา
โอเค
อย่าดิ้นเนอร์ ใช้สายตาเล็งเอา
ชาวบ้านลืมตาครับ
ชาวบ้านต้องลืมตา
มันจะ
องครักษ์ลืมตาครับ
หรือพี่อันลืมตาเหรอ
ผู้อยากรู้ลืมตาครับ หมาป่าลืมตาครับ
เดี๋ยวนี้ขยับดี
ขยับเลย
เจ้าชายลืมตาครับ
หรือเจ้าชายหล่อเนาะ
เอาธรรมดา
อ้าวตัวเองทำไม
แม่มดลืมตาครับ
อุ้ยแม่มดอยู่ข้างเลย
จอมไม่ลืมตาครับ
ที่สี่ขาแล้วแบบ
คนบ้าลืมตา
โอ้
โอ้ยครับลืมตาได้ครับ
เอ๋
เขียวเลยอ่ะ
เช้าแล้วเหรอ
มีเวลาคุยกัน1 นาทีก่อนนะคุยว่าตัวเองเป็นยังไงทำนองนั้น อ่ะเชิญ
บอกอะไรครับ
คุย
โอเค ไม่รู้ว่าเดายากว่ะรอบนี้ แต่แกคุณสะกิดผมทำไมน่ะ ตอนหมาป่าลืมตา
เออเว้ยเออเอาเลย
คนอย่างเงี้ย
ที่หมาป่าฆ่านี่สบายใจ
น้องนี่คนดีไหมครับ
ก็ดีนะดูจากหน้าได้เลย
นี่ก็ดีเหมือนกัน
กูเชื่อใจใครได้บ้าง
มันไม่มีใครเชื่อได้เลย
ดีครับตอนนี้ทุกคนดูดีนะ
ได้กลิ่นคาวเลือดมาจากทางไหนได้กลิ่นคาวเลือดจากทางไหน
เงียบนะเงียบ
เอ้า เราเงียบเราดู
เงียบเงียบเงียบ
มันต้องดูพฤติกรรมก่อนใช่ไหม
พฤติกรรมก่อนคนที่แบบว่าเอ้ยสมมติเห็นเพื่อนเงียบเราเอ้ยอันนี้
เฮ้ยนี่โคกันไหมสองนี่โคกันเหรอ
นี่ก็ร้อน
โคกันหรือเปล่าโคกันเนี่ย
เอาจะเป็นได้ไงล่ะ
ว่าอ่านตอนนี้
เอารู้เลยเหรอ
รู้เลย
ตาตา
รู้แล้ว
เด็กเขากิน
คนเขานั่งกันอยู่หลายคนเอ้ยนี่
เงียบเกินเงียบเกิน
อันนี้ตัดกำลังไง
ยังไม่ได้พูดคือทุกคนพูดอยู่เลยพูดแทรกคือ
อ่ะเข้าเลย
โอ้ยครับผมได้เข้าสู่ช่วงเวลาคืนได้เวลาเข้านอนครับ
โอ้ยง่วงแล้ว
หมาป่าลืมตาครับหมาป่าเลือกฆ่านะครับ
เป็นกระค่าที่เงียบมาก
แม่มดลืมตาครับ อันนี้จะให้ดูเซียนะว่าเซียเป็นคนไหนครับ ผู้อยากรู้ลืมตาครับ ผู้อยากรู้เรื่องดูแผน
มันเงียบเนาะมันหลับป่าว
จะหลับจริงเลย
องครักษ์ลืมตาครับ องครักษ์เลือกปกป้องใครครับ
ผม
จอมเวทลืมตาครับ จอมเวทใบ้ใครครับ
กูได้เลยเพื่อน กูเจอแล้ว
ตอนเช้าเราลืมตาได้เลยครับ
โอ้ใครตายไหมเนี่ย
คืนนี้ไม่มีใครตายแล้ว
เอา
เฮ้ย
คนที่โดนได้คือคุณเบล
แสดงว่าหมาป่าเดินเกมเป็น
จริงจริงจริง
คือคุยกัน2 นาทีนะครับเริ่มเลยครับ
คืออะไร
เดินไงเดิน
เดินเกมโอ้คิดนานไหมนี่
แป๊บเดียว
ถ้ากูเป็นหมาป่าแล้วกูฆ่าไปแล้วคนเนี้ย
มันแสดงว่าบริการก็ปกป้องถูกนะใช่ปะถ้าไม่มีคนตายอ่ะ
แล้วบริการเก่ง
ใช่
แล้วบริการรู้เรื่อง
บริการ
ไม่ดีก็นี่บริการ
ปีกแปลกๆนะปีกแปลกๆนะ
ไม่แปลกครับ
เนี่ยเต็มตัวเลยเนี่ย
คุณมองผมไปอย่างเงี้ยมาคุณวัด
อ๋อ
แต่ว่าจริงเหรอ
ไม่มีอะไรทำเลยเนาะไม่มีบทวิ่งมากเปล่าเนาะ
นั่งเงียบ
ชาวบ้านนี่เขา
ทำไร่ทำสวน
ทำไร่ทำสวนตอนกลางคืน
ทำไร่ทำสวน
ทำไร่ทำสวนตอนกลางคืนนะเนี่ย
ไม่แล้วพี่เห็นหรือยังว่าใครเป็นเสีย
นี่เหรอไม่เห็นคนนี้หลับตา หลับตาอยู่
คนนี้ไหมครับ ทางเดียวไหม
ดี
น้องคนนี้ไหม
มันก็ดีแต่มันก็ดีหมดเลยพูดได้
เวลาหมดเวลาครับเข้าสู่ช่วงโหวตได้เลยครับ มีโหวตใครนะครับ
พี่บ้านเนี่ยคนดีชัวร์
เกี่ยวไหมครับ
คนดีๆนะ
หมาป่าไม่มุนหรือเปล่าแต่สองคนนะ คู่กันจริงก็คู่ได้เลย
จอมเบ้จอมเบ้ดูมีคาถาอย่างนี้เลย
เตรียมโหวตนะครับ3
ถ้ากูไม่โหวต
2 1
อ๋ออันนี้คือไม่โหวต
ไม่โหวตเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้อ่ะอ้าวกูเป็นคนเฮี้ยเลยนะ
กูตายแล้วตายนี่ กูดูโซ
เอา
โอเคครับไม่มีใครถูกโหวตออกครับเริ่มเกมต่อไปเข้าสู่ช่วงคืนได้เวลาเข้านอนครับ
บริการผมบอกเลยนะครับ
หมาป่าลืมตาครับ
มันเอากูแน่เลยเพื่อน
หมาป่าเลือกฆ่าใครครับ ผู้อยากรู้ลืมตาครับ ผู้อยากรู้เรื่องดูไหมครับ
ฉันเป็นคนดีไม่ต้องส่องฉันหรอก
จริงพี่ด้วย
เนี่ยแหละแปลก
มันแอบเสียเวลาส่อง
องครักษ์ลืมตาครับ
มารอบนี้แหละมา
องครักษ์ลืม
ผมเถอะขอร้องขอร้องขอร้อง
ขอร้อง
หลับ
เอา มึงเลือกได้ยังไงผมจะ
จอมเวทลืมตาครับจอมเวทเลือกสู้นะครับ
ว่ากูเนี่ยเดี๋ยวนะ
นะครับลืมตาได้ครับเช้าแล้วครับผม
เออกูหลับไปสองตื่นแล้วเนี่ย
เช้านี้มีคนตายหนึ่งคนครับคืออันครับ
ๆน่า
อ้าว
คนโดนใบ้ก็คือกัน
ครับ
มีอะไรมีการ
ไม่ไม่เลย
เนียนนะ มึงจะไปตัวเองทำไมวะ
มาล้อมเริ่มมาใคร
ก็มึงกับเบน
มันดี
เป็นอะไร
ไม่สงสัยใครแล้วใช่บ้างเหรอ
ไม่อ่ะ เป็นดีไหมเป็นอะไร
บอกไม่ได้
ดีไหม ดีไหม
ดี
ดีไหม
อาจจะไม่ดีฉันแบกเลย
อันนี้คนบ้ามีไหมรอบนี้มีคนบ้าไหม
ชาวบ้านกูเป็นชาวบ้าน
การดีใช่ไหม
เป็นชู้มันชู้ตัวเอง
ดีดีดีสามละอ่ะไอ้นี่ไม่ดีว่ากูเช็คมาแล้วอันนี้ไม่ดีเอาเปิดเผยเลยอันนี้ไม่ดีอย่างงี้เลย แล้วไม่รู้ว่าเนี่ยเหลืออีก3คนเนี่ยใคร
ดี
ไม่หนูเป็นคนดีจริงหนูเป็นชาวบ้าน
ไม่รู้ว่าองครักษ์เราจะไปปกป้องนี่
อ้าวเมื่อกี้พี่ยังแยกเป็นชาวบ้านเลยนี่
ไม่แต่เช็คในบ้านแล้วมันดีอย่างงี้ใช่ใช่ ใช่เช็คบ้านแล้วดีแล้วมาเช็คเมื่อกี้นี่อย่างนี้เลย
เชื่อเบน
เชื่อ
พี่เป็นคนบ้าปะ
เออคนบ้าบอกให้แค่แบบคนบ้าบอกให้แค่
แล้วเชื่อแล้วรู้แล้วจะเชื่อได้ไงว่าคุณเป็นเสีย
เอาคุณต้องรอดูคุณโปรดดี
อุ้ยอาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าไอ้
ก็คู่หูกันไม่รู้เดี๋ยวต่อไปเช็คนี่ ต่อไปเช็คนี่
กับแม่มด
เออใช่อาจจะเป็นแม่มดหรือเปล่า
องครักษ์ save นี้แล้วกัน
เหลี่ยมเยอะเนี่ยเหลี่ยม
ฝากไว้
เนี่ย
อันนี้อ่ะโหวตเลยเชื่อเถอะ เชื่อถ้าใครเป็นคนดีโหวตตามถ้าใครไม่ดีไม่ต้องโหวตเอางี้ง่าย
ๆโอเค
หรือพี่อันอาจจะเป็นบริการ
ตายแล้วไม่ใช่
หรือเปล่า
อันตายแล้วยัง อ่ะพร้อม
จะหมดใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเรียกหมดครับ3 2 1
การมีบทกูเฉย
เอาไงเนี่ย
เอาตามพี่อ่ะ
กราฟิกใช่ไหม
ครับ
บาสบทกราฟิก
ครับ
การบทอะไร
กราฟิก
โอเคครับกราฟิกโดนโหวตเยอะสุดครับมีให้แก้ตัว1 นาทีครับแก้ตัว
ผมไม่ได้เป็น อ่ะแล้วทุกคนเชื่อได้ไงว่าคนนี้เป็นเสียอ่ะ
ไม่มีใครแย้งไง
เนี่ยเห็นไหมทุกคนไม่แย้งไง ผมไม่ได้เป็นจริง
เอาลงมาเลย ได้ไม่รอดแล้วเพื่อน
ๆผมไม่ได้เป็นจริงๆเนี่ย
อ่ะถ้าจะให้กราฟิกรอดก็คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ถ้าจะโหวตออกคือยกนิ้ว
อ่ะโอเค
ครับผม
รอเลย
เยี่ยมครับ3
ข่าวผมไปก็
2
เกมเดินยากอ่ะ
1โอเคครับ
โอเค
รอดครับ
ผมขันรักนะเต็มตัวดีๆนะรู้แล้วนะว่าใครเป็นอ่ะ
เกมยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบมี2ตัวนี่
น่าเป็นแม่มด
ไปครับเข้าสู่เรื่องคืนครับได้เวลาเข้านอนครับ หมาป่าลืมตาครับผม หมาป่าเลือกทางนะครับ
กูก็เสียเป้าองครักษ์เสียป้องกันนี่เอาเลย พูดดักไว้ก่อนนะ
ผู้อยากรู้ลืมตาครับ เลือกดูให้ครับ องครักษ์ลืมตาครับ องครักษ์เลือกปกป้องใครครับ จอไม่ลืมตาครับ จอไม่เลือกใบอะไรครับ
อ่ะพี่บ้านลืมตานี่
โบเมนโบเมน
โอเคครับเช้าแล้วผม
ได้กูพูดได้แล้วเพื่อน ใช่ไหมวะ
คืนนี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนครับก็คือน้องแพงครับ
โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าจากไปไวเลย
เบนมึงเช็คใครเลย ไม่เช็คน้องอาวะ
ไม่เจเป็นชาวบ้านจริงๆไม่ต้องเช็ค
มันมีชาวบ้านคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เป็นชาวบ้านจริงใช่ไหม
ชาวบ้าน
ชาวบ้านใช่ไหม
จริงไม่
ชาวบ้านไหม
ชาวบ้านไม่เจคิดว่าอันนี้เป็น spell พี่บาทเป็น spell
แล้วทำไมไม่มีใครจูอ่ะ เสียเปล่าเลยนี่
ไม่มีใครจูใช่ไหม
อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ตายไปละ จูให้ตาย
ไล่นี่เป็นไรอ่ะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
คนดีเป็นไรกูเดินมาอย่างนี้เลย
เล่นเกมอย่างเงี้ย
มันเป็นคนบ้าเหรอ
ไม่ใช่
มึงว่านี้แหละอะ
ไม่ เป็นฟังกูไม่เอ้าแล้วทำไมไม่ตรวจกูอ่ะ
แล้วมึงมั่นใจว่ามันเป็นคนดีได้ไง
มึงไม่ได้บอกเลย
แล้วเราตรวจอะไร
คิดว่าเป็น
แล้วแรกคิดว่าเป็น
แล้วมึงไปบอกว่าบาสเป็นคนดีได้ไง
ก็มันหลอกเป็นชาวบ้าน
มาเชื่อง่ายเนาะหาพวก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 เนี่ยไปดูทรงว่า
แล้วดูคนยังเขาบอกว่าดู
ดูแล้ว
ดูกู
พวกมึงเนี่ย
ไม่กู
มึงก็น้องจะ
เอาน้องเลยนะ
อ้าวทำไมโว้ยเป็นที่ฉันอ่ะ อ้าวหรือพี่อันเป็น spell เพราะว่าถ้า spell ยังอยู่ใช่ไหมมันก็สามารถทิ้งคำสาปไปได้ที่ไม่ให้ที่แบบว่าให้คนเงียบ
อันตายยัง
ตายแล้ว
ใครตายแล้วบ้างนะ
1 2 3
แพนไม่น่าใช่ spell เพราะว่าถ้าแพนเป็น spell ก็น่าจะทิ้งคำสาป
ใคร
ไม่รู้นะข้างกูสักคนเนี่ย
ผู้ไหวการนี่แหละ
ไม่กู
เฮียเริ่มแปลก
ๆมันหมดเสียเปล่า แต่ข้างๆกูเนี่ย
ๆแล้วมึงเป็นอะไร
ตรง
เป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นคนดี
ดียังไง
ดีแล้วกันนะ
คอยตามนะคอยตามนะ
มันทำท่าแล้วเมื่อกี้มันทำท่าแล้วนะ
แป๊บนึงนะ test sense ก่อนนะ
มึงกินเนาะต้องกินเนาะ
ไปเรื่อย
ต้องกินเนาะกินนะ
ดีอะดีอะกูสองคนนี้ดีแล้วอะใครไปองค์ครักษ์บอกดิ
เออเอาบอก
บอกไปเถอะเพราะว่าให้มันฆ่าไปเลยแล้วไปปกป้องคนอื่นเอา
ได้เวลาโหวตครับผม
โอ้
เอ้
กูอัพ
เอาไปเอา
เตรียมตัวโหวตครับ
ครับ
มา3 2 1โอ้ยครับอัพโดนโหวตเยอะมากที่สุดครับ
แค่ตัว
แล้ว
แต่เลยคนดีหายอ่ะ
โอ้คนดีหายมาซะ
มันเหลือไม่กี่โลอัพมึงก็พูดมาเลย
เออพูดดิ
แค่ตัวออกมาเลยถ้ามันไม่ใช่หมา บอกไม่ได้
แน่นอนแล้ว
กูเชื่อมึงง่ายเกินไปปะเนี่ย
เอาเสียก็บอกอยู่กูเป็น
มึงดูมันชักจูงไงกันเป็นกันดีเดี๋ยวหาพวก
คือว่าสองคนนี่แหละมาตีกันอยู่
กูไม่ให้กูหรือว่าน้อง
ได้
ชาวบ้าน
พี่การเป็นบ้า
โอ้ยครับถ้าจะให้อัพออกก็คืออย่างนี้ครับคือถ้าจะอย่างนี้ครับเตรียมรับ3 2 1
บอกให้เราเฉย
โอ้ยครับอัพถูกโหวตออกครับผม
เดี๋ยวก่อนเธอเลยนะขอพูดอย่างหนึ่งคือมึงอะเล่นเกมนี้จบนะไปหาหมอตอนนี้สี่ข้างทะลอกหมดแล้วทุกคนเลยอะ
จบยังไง
เกมจบแล้วผมชาวบ้านชนะ
เออว่าแล้วยาวไป
ไอ้นี่เขาเล่นพูดเยอะอะ
ไอ้ตัวเดียวก็ยากไปไอ้เหี้ย
ทำอะไร
ใครเป็นคนบ้า
ไอ้เนี่ยไปก่อน
เช็คโลครับผมหมาป่าลืมตาครับลูกหมาป่าลืมตาครับผมเสียลืมตาครับคุณบ้านลืมตาครับเจ้าชายลืมตาครับ
โอ้ข้างๆเลย
เจ้าชายน้อย
นายกลืมตาครับผม
โอ้อันนี้มันต้องอยู่นะ
ไอ้เบนซ์บอกว่านายก
เลยพูดนำกับเพื่อน
เหมาะนะพี่เบนนะ
คนไอ้ที่เสียใบอะลืมตาครับ
สิบใบ
สิไป
ชูชู
เบนลืมตาไหม
ฮะ
นี่กูดู
นายพรานลืมตา
พ่อตาปืนโตเลยเนาะสามรอบสามรอบ
กลับมาก่อน
มีมุกเลยสามรอบไม่มีมุกเล่น
ครับลืมตาครับคุยกันได้1 นาทีครับ
โอ้โหปลาคือตา
ตอนนี้มีคนดี100%
รู้ว่าดีเหมือนกันไหม
เอ้าพอกูบอกคนดีก็ไม่เชื่อ
เอ้าจริงนะยังไม่พอยังไม่ว่าอะไร
จัดเลยตาได้
ตายเหี้ย
คนเขียวไปหมดแล้วอะ
เกือบวูบ
ดีไหม
ดีดี
อัพเฮ้ยอัพนู่นอัพคนดีไหม
ดี น้องยาดีไม่เป็นไร
ดีเราตอบแล้วก็ติด
จริง
ภาษาพูด
ไม่ถ้าคนดีเขาจะไม่ค่อยพูดมากไงเขาจะไม่ร้อนตัว
เราไม่มี
เขาจะเชิง
บ้านปกติ
เขาจะเชิง
มีบท
นาน
ปกติปะ
นานเลยเหรอ
หลับนานจนเช้าเลยกลางคืนก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
พูดแต่แบบป่าเรียกคนแรกน่าจะนานนะ
ใช่เหรอแต่กลางคืนไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ หรือว่าได้เลยเอาเถอะ
กูว่านะ
มา
มาแล้วนะมาแล้ว
มา
เอานิ้วชี้ชี้ไปเลยดีกว่า
โอ้โห
เออ
หนึ่งคนนะหนึ่งคน
โอเคครับช่วงเวลากัน
ฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ยดูทรงฆ่ากูด้วย
เอาไปเลยครับพ่อ
หมาป่าเลือกตาครับ
ฆ่ากูนี่นี่
เลือกโหวตใครครับ เซียลืมตาครับผม เซียจะดูกัน ชูลืมตาครับ เลือกชูกัน
ไปกูเนาะ
อย่าไปกูไอ้เหี้ย
ชูใช่
ใครจะชู
ชูใจเย็นเจ้
โอเคครับเช้าแล้วครับผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เช้าที่มีคนตายหนึ่งคนครับคือ คุณเบนครับ
ฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ยดูทรงฆ่ากูด้วย
เอาไปเลยครับพ่อ
เบนตายได้ไงวะ
เบียร์มาไว้เยอะเลย
ไปดีมาดีนะพี่เบน
ของทุกคน
ไม่ทำไมมันคิดอย่างนั้นวะ
ก็
ตัวสำคัญแน่เลย
คนโดนได้ก็คือครับ มีเวลาให้คุยกันสอง
คือมันไม่พูดอยู่แล้วก็ไปใบ้มัน
สงสาร
อาจจะเป็นเพราะว่านิวพิฆาตหัวมันเลยตาย
ไม่กราฟิกก็น้องยามีเซน
ทำไมมึงถึง
เออมีเซนส์อีกแล้ว
ไม่เบนร่วง
มึงเป็นคนดีไหมอ่ะกูเชื่อกูถามว่า
100%
เมื่อกี้ยังคุยกับเบนอยู่เลยว่าแบบจะอยู่กับเบน
พี่เบนน่าจะเป็นคนบ้า นี่น่าเดา
อันนี้หมายถึงชีวิตจริงหรือว่า
มันยิ้มอย่างนั้นไม่บอกได้
โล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 
นี่เป็นคนที่ประกาศ
วันที่ประกาศ
คนที่กาคนที่กาโอ้ยเล็บแล้วนะเล็บแล้วนะเล็บออกแล้วนะ
ไม่อัพก็น้องยากราฟิกดีใช่ไหม
ไอ้มึงเอามึงออกท่าทางหน่อยว่า
ผมดีจริง
แล้วพี่โกมินดูเป็นเมนในการชี้คนมาก
เขาพูดไม่ได้เขาออกท่าทางเป็นไง
อ๋อไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือเลย
แน่นอนเลย เยี่ยมถูกต้อง
กราฟิกคนดีเนาะ
คนดีถ้าข่าวผมไปก็เกมเดินยากอ่ะ
โอ้นายกรัฐมนตรีเลย
ก็เป็นคนดีแหละ ไม่บอกโล
นายกหรือเปล่า
นายกว่า
เป็นคนดี
มันถึงใครวะ
ซุบซิบ
หาพวกมาตรงนั้นน่ะ
ก็จะหาว่าเราสองคนเป็น
ผมไม่เอาคนอื่นละจะเอาแต่อยู่ข้าง
จะเอาแต่แม่หมาป่าไง ลูกเขาจะเอาแต่แม่
เฮ้ย ยอด
อาการออกอะเพื่อน
แล้วมีลุกลี้ลุกลนคน
อันแมน
โดนสายคิดว่าใครเป็น
นึกแต่คิดว่าอาจจะเป็น
ให้เวลาผม เตรียมตัวนะครับผม
ไม่รู้เลยว่ะ
3 2 1
คุณทำใครดีวะ
นี่คนนี้ปวดจัดเลยเนาะเฮีย
ครับไม่มีใครโดนหลุดออก
ค่ายเบนเนี่ยอันเนี่ย
ในเวลาเข้าสู่เวลานอน หมาป่าลืมตาหมาป่าลูกหมาป่าลืมตา
กูล่วงไอ้เหี้ยตานี่
เลือกสังหารใครครับ เสียลืมตาครับ เสียเลือกดูโลใครครับ
พลิกออกมาดูเลยดีกว่า
ตอนนี้เล็บขวดอยู่ข้างๆกู
แอบเปิดแพนิคน่ากลัวจริง
ชูลืมตาครับเลือกใบ
ควรไปกูเนี่ยเลย
เออพี่การโดนใบแน่เดี๋ยวส่ง
กูขอพูดก่อนนะเออ
ไม่ต้องพูดถึงเรากลางคืน
โอเคนอนเนาะ
นอนนอน เฮ้ย
โอเคเช้า
ครับเช้าแล้วครับผม
เองเอง
คืนนี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนครับคือน้องแทน
เอาไปแล้วเอาน้องแทนตายแต่ว่าไอ้เบนบริการ
คนโดนแม่คือน้องเจีย
ถ้าน้องแทนจะต้องไอ้เบนบริการ เพราะบริการไม่ปกป้องเว้ย
มันฆ่าเบนก่อนฆ่าน้องแพน
ไม่เอางี้บริการไม่ปกป้องไหม
กูคิดว่า
บริการตายด้วย
มึง
เออเพราะว่าไอ้เบนบริการ
เหมือนมึงอะล็อกกูมาตั้งแต่บ้านจะให้กูเป็นอย่างเดียว
ดูก่อนดิ
ไม่พอใจโหวตเลย
แต่เป็นเซียเหรอ
กูว่า
ไม่ไหนเนี่ยไม่
แต่เดี๋ยวกูว่าน้อง JR เป็น seer กูชัวร์ว่าน้อง JR เป็น seer
ทำไม
แต่คนเป็นน่ะ ไม่บาสก็อัน สองคน
ไอ้นะ คือถ้าไม่เคยคิดจะมองว่ากูเป็นคนดีก็โหวตกูเลย
คนนี้ดีใช่ไหม
ไม่บอกสองนี้แย่ก็คือเป็น
มึงไง
ก็สองคนเนี่ยแย่ไม่ได้เป็น
แต่เชื่อว่าน้อง JR เป็น seer ตั้งแต่ตาแรกแล้ว
แล้วคุณบอกว่าคุณเป็นอะไรแล้วแหละ
เออกูเป็นอะไร
ผมเป็นคนดี
ดีคือดียังไง
ก็เป็นคนดีอ่ะ
ขายที่
คุณไม่ได้ขามึงไม่ได้
ผมไม่ได้ด้วย
แต่
เป็นอะไร
นายกเหรอ
ไม่ใช่ แต่ก็เป็นคนดีอ่ะ
เป็นอนุทินใช่ไหม
โอ้ใช่
เป็นพิธา
มึงไม่ได้
ตอนแรกอะไม่ได้เข้าข้างใครเลย
ไม่ได้จริงๆเลยใช่ไหม
อันนี้ดีก็
ไม่ขยับใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมึงพูด
ก็โหวตเลยทั้งนั้นอะ
ถ้าไม่อันก็ บาส
บ้านหรือกัน
เมื่อกี้เสียบอกแล้วเนี่ย
เขาบอกกูเวนกับอัน
อันงั้นเอาอันมา
เอาอัน
โอเคเอาอันมา
ครับจะบทเลยนะครับ
ครับผม
เฮ้ย คิดก่อนว่ามึงใครเป็นลูกเพราะไม่ถ้าฆ่าลูกไปมันฆ่าได้สองคน
สักคนหนึ่ง
พูดเยอะนะ
มึงเป็นอะไร
อ่ะผู้นำ
เตรียมตัวครับผม
อ่ะผู้นำใครไม่รู้อ่ะ
3 2 1
เย้
อันใช่ไหม
ครับผม
อันโดนโหวตเยอะสุดครับแก้ตัว
คือมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วถ้าทุกคนจะแบบคิดอย่างเงี้ยแล้วแต่ขอไม่พูดเยอะเดี๋ยวรอดูเองรอดูไปดูต้นคลิปไป
จำดู replay เหรอ
แล้วยกนิ้วนะครับผมนะ
ครับผม
3 2 1โอเคอันโดนโหวตจากเกมครับ เอาสู่ช่วงเวลานะครับได้เวลาครับ
ทำนอนมาซะ
หมาป่าลืมตาครับ
กูไปแน่กูโดนส่งแล้ว
การจะฆ่ากูเตื้อเพื่อ
พี่การจะฆ่าใจ
ไหมครับ เซียลืมตาครับ เซียเริ่มดูครับ
น้องเป็นเสียใช่ไหม
ไม่รู้
ก็เราน้องเป็นเสีย
มึงกับเป็นหมา
เอ้า
ชู่ลืมตาครับลืมไป
ชื่อไม่ตายเหรอ
โอ้ยเอาเช้าแล้วผม
เอ้ย
คืนนี้มีคนตายสองคนก็คือน้องจ่ากับใบ
แสดงว่าเป็นหมาป่า
และคนโดนใบคือ
เนี่ยลูกหมาป่า
กลางครับ
อ่ะเหลือเราสองคนแล้วแหละ การใช่ไหม แต่พอเนี่ยพอรู้ว่าน้องเจอาร์เป็นเซียฆ่า ยังไม่ได้ใจด้วย
เป็นชู้
ใช่เหรอ
เออกูชู้มันนะ
ใช่ไหม เสียมากเลยเอ้ยตายว่ะโทษโทษ
แน่ๆเนี่ยลูก
ลูกใช่ไหม เพราะว่าหมาป่าเพราะว่าลูกตายไปแล้วหมาป่ามันฆ่าได้สองรอบ ใครดีวะ
ใครนี่มึงอยู่ดี
ไม่นี่คนนี้
แล้วขออ่านนิดนึงครับคุณบ้านเปิดโลได้ครับ อ่านนายพรานนะผม
ความสามารถของโลนายพราน เมื่อถูกกำจัดสามารถเลือกยิงผู้เล่นได้หนึ่งคน
ลากคนไปได้หนึ่งคนครับยิงนะครับ
เฮ้ยเอาไปไหนไอ้สัสเอาไอ้การนี่แหละ
ครับ เกมจบเลยครับ
กูว่า บอกแล้ว
แล้วมันพูดมันเถียงสองคนนะ
เฮ้ยฉันถือว่าฉันมีบุญนะฉันจิ้มถูก
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Werewolf ใน 2 รอบ ท่านผู้ชมคิดว่าใครเล่ห์เหลี่ยมมากที่สุดคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ทิ้งตัวคนค่ะ